ว่าจังได๋ก็
<laughs>
ฮะ
จะว่าหยังอ่ะ
<laughs> จะว่าหยังก็ว่าหั่น เพิ่นว่าคันเพิ่นจอยเพิ่นใส่สุดแบบอันเปิดท้องได้บ่เพิ่นว่า ผมเลยว่าอีกดน ชาตินี่แหละแต่ว่าอีกดนเนาะครับ
กำลังใจนะบ่มีเลย
อืม มีตลอดบ่เคยผิดหวัง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิไปเป็นพิธีกรงานประชุม เตรียมเกษียณกับเรื่องการใส่สิทธิประกันสังคม ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ประชุม อยู่โรงแรมซุนี่แกรนด์ครับตอนนี้กำลังเดินทาง ไปส่งเพิ่นก่อน แม่บ้านแม่เฮือนเจ้าบ้านเจ้าเฮือนตัวนี้เออ
ไปใส่เกาะ
ไปส่งเพิ่นก่อนฮะ
จะไปใส่เกาะ
สิไปเป็นพิธีกรเด้ประชุมซุนี่เด้
ก็สิไปจากเจ้าคือกันนี่
ไปใส่
นี่
ไปใส่
ไปใส่ก็ไป
เออคือเป็นจังซั่น
นี่แล้วเตรียมพร้อมแล้วนี่
เตรียมพร้อมเสมอบ่
อืม
เออ คันพร้อมเมื่อใดไปแน่นอนวันต่อ
อืม
เออ ว้าวคือคือเลยครับ
เดิน
ให้น้ำโมสูมือเอาโหลดภาวะ พี่น้องเลย
ไอ้ตัวเหยียบตีนคอย
<laughs> ไผบอกเอาตีนมาใต้ตีนข่อยเนาะเห็นว่ากระได แต่กี้เป็นโรงพยาบาลพญาไท ตอนนี้เป็นโรงแรมสุนีแกนเป็นทั้งห้างเป็นทั้งโรงแรม มื้อนี้ทำหน้าที่เต็มที่ครับ
ซื้อสตาร์บัคมากินได้แล้ว
อีหยังสตาร์บัค
กาแฟ
บ่ นึกว่าน้ำซุปของมันไก่
ได้ค่าโตมานี่
ค่าโตสาเหตุงานตามหน้าที่
ค่าโต
วันราชการในเวลาราชการเนาะ
ค่าโตได้กาแฟแก้วหนึ่งเลยเด้
<coughs> โอ้ย สองร้อยนั่น
แม่น
โอ้ย มาเบาไป ก็พอได้ยิบหายิบสิบเวลานำสินนำใจของเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่เคยเรียกร้องเอาค่าพิธีกรค่าหยังได้พี่น้อง แล้วแต่เจ้าภาพจะศรัทธาเพิ่นเห็นผลงาน สมควรใส่เท่าใดมันเหมาะสมเท่าใดผู้ลางคนว่าให้น้อยก็บ่คือแม่นั่นแล้ว ให้หลายก็บ่คือแม่นั่นแล้ว จังได๋สิพอดี ครับจังได๋สิพอดีคิดเอา สู่ขวัญจังซี่ จังได๋สิพอดีทั่วไปเขาเอากันนี่ สามสี่ พันหมดเด้ แต่ว่าคันสิพอดีนี่ผมก็วาง สองสาม พันนี่ก็พอดีแล้ว ผมบ่หลายดอก <laughs>
บ่ต่างก็สามสี่พันเลย
ส่วนพิธีกรงานศพบัดนี้ เออพิธีกรงานฌาปนกิจศพนะครับบ่เกี่ยวกับงานพระราชทานเพลิงศพเด้ พิธีกรงานฌาปนกิจศพนี่ หลายคนก็ถามว่าจักสิให้ผมจังไดเนาะครับ ผมยืนพื้นไว้นี่ สองพัน แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าภาพบ่เว้าบ่เว้าให้หนักใจแต่บอกไปก่อนซื่อๆน่ะนะผมยืนพื้นไว้ประมาณ สองพัน
นี่ก็นักใจแล้ว
สองพันห้าสามพัน
นี่นักใจแล้วนักใจได้เดือนยืนพื้นแล้ว
บ่เลยแต่เจ้าภาพเพิ่นบ่มาเว้าเพิ่นฟังซื่อๆปัญหาเพิ่นเพิ่นเป็นเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ
อืม
เข้าใจบ่เออแล้วก็งานพิธีกรอื่นๆพิธีการอื่นๆนี่ผมกะไว้วาง สองพัน นึกกัน นะครับนี่แบบบ่นำบ่หนักใจเจ้าภาพได้นี่
เออบ่นักใจเลย ตายแล้วเด้
ครับ
ทุกๆอย่างๆกันเลยสิบ่ได้
เนี่ยเจนเว้าสปอร์ตโฆษณาบัดนี้
เบรก
ขั้นสปอร์ตสั้นนี่ห้าร้อยผมเอาเท่านั้นล่ะห้าร้อย
สั้นซ้ำใด
ฮะ
จักนาที
กราบขอบพระคุณครับเท่านั้น ห้าร้อย ถ้าแม่นสปอนเซอร์ก็ห้างหุ้นส่วนโสเจ๊ง จำกัดเปิดบริการแล้ววันนี้เท่านั้นละห้าร้อย
เออ
ครับ
โซเจ๋งอย่างเดียวเลย
คันสปอร์ตยาว บริษัทโสเจ๊งประเทศไทยจำกัดเปิดบริการแล้วร้านค้าร้านอาหารมีครบครันไม่น้อยกว่าสิบร้านบริการอาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยมีครบครันแน่นอนที่บริษัทโสเจ๊งจำกัดอย่ารอช้า
เบรกโอ้ย
พิกัดทางไปห้วยคุ้ม ม่วงสามสิบสินะ
โอ้ยเก่งอย่างเดียวเลย
เอาก็แบบนี้เนาะ
โซเจ๋งแล้ว
อันนี้อันนี้ประมาณพันหนึ่งนี่พันหนึ่ง สปอร์ตรถแห่นี่กับประมาณพันห้า
เบรก
สปอร์ตรถแห่นี่ขายหัวหอมขาย บักพริกบักเขือบักแตงบักเผา ผลหมากหลากใหม่แล่น้ำบาดลำเฮือนอย่างได้เสียงไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ เชิญชวนพี่น้องมาซื้อมาเลือกมาหา มาเอาไปไว้กินมาเอาไปไว้ใส่ไว้ซอยเออหมอแหกแตกกระโปรับซื้อของเก่าหมู่นี่เว้าได้เบิด เออผู้ใดอยาก ติดต่อเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาละศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า หก หก สี่ สาม เก้าเด้อศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า หก หก สี่ สาม เก้าเบอร์โทรผมครับเบอร์เดียวครับ ที่ใส่เหตุการณ์เหตุงานครับอีกเบอร์หนึ่งนั่น เสื่องเมียเสื่องเมีย เข้าใจกันได้พี่น้อง ย่านบ่มีศาสนาครับเว้าซื่อๆนี่ล่ะ ผู้ลางคนว่าศาสนาจะพ้อกันซาศาสตร์นี่อ้ายมีเมียแล้วอ่อนซ่อนแน่นแล้วเขาสิทาพ่อจักศาสนาจะเกิดเป็นหมาเป็นแมวจักสิเฮ็ดได้บ่ได้ เอาศาสตร์นี้ไว้ก่อนบ่ต้องไปรอศาสนาศาสตร์เด้อดอกครับ
เธอจะติดธุระเจ้าให้ไผไปเป็นแทน
ติดธุระหยัง
พิธีกร พิธีกร
บ่อึดขาขอบ่อึดบ่อยาก
เออเตรียมไว้เด้อบิดคลิปนี่
เป็นหยัง
ถ้าบ่ได้กินเลย
<laughs> โอ้ยก็เว้าไปซั่นล่ะเนาะ
เออ
เออที่จริงบ่คันคันสิเป็นเมียกันผัวเมียกันนี่
คนตายก็ต้องตายชาตินี้เราบ่ได้ตายชาติหน้าก็แล้วกัน
เออก็แม่นอยู่แต่หมายความว่าคันฮักกันอีหลีคันอยากเป็นสู่กันอีหลีนั่นก็เป็นศาสตร์นี่ซะอย่าเป็นศาสตร์หน้าท้อ
เออ เออตายชาตินี้ก็คือกัน
ห่วยอย่าวางซั่น โอ้ย เว้าโพดเว้าโพไปเนาะ บ่อันนี้เว้าถึงความเป็นไปได้ซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้มันยังบ่มีเหตุการณ์อีหยังเลย ผมนี่เป็นคนซื่อสัตย์ต่อภรรยา ต่อเมียผู้ที่รัก เออฮักสุดหัวใจซะได้พี่น้อง
ใจนิ้วจะเป็นจังได
นิ้วเป็นหยัง
เออ
เป็นหยังคือเบิ่งนิ้ว
มันเป็นจังซี่บ่
<coughs> มันเป็นหยังคือเป็นจังซี่ โอ้หมายความว่าบ่ซื่อสัตย์
อืม
โอ้บ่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 ได้เป็นบ้าเฮ็ดปานนั้น วันใดถ้าโอกาสดี พี่จะรีบไปทันใด จะไปดูดหัวนมน้องให้ชื่นใจพะนะ <laughs> ภาษาโฆษกนะพี่น้องบ่ล่วงบ่เลื่อยไป เพราะฉะนั้นครับผมอยากกราบเรียน คนที่เข้าใจว่า อย่าสิพ้อกันศาสตร์หน้าต่อพ้อกันศาสตร์นี่ซะครับให้มันแล้ว เว้าซื่อๆนี่ล่ะ อีหลีไดผมบ่ได้เว้าเล่นนะ ศาสตร์หน้าย้านบ่ได้เกิดครับ คันสิเอากันก็เอากันศาสตร์นี่ซะให้มันแล้ว
บ่ได้เกิดอยู่แล้วศาสนา
อืม มาจักสิบคนก็พอดอกศาสตร์นี่บ่หลายดอกครับผม ย่างหอยเป็นแถวคือพวงป่านี่บ่พอบ่เอาพอเจ็ดสิบแปดสิบคนคือจะออกข่าวดอก เอาสิบคนนี่ย่างเป็นแถว ปีกใส่หาปีกขวาหานี่เบิ่มเบิ่มเบิ่มย่างน้ำคนกันไปบ้าคือสิไปเตอเบิ่งเว้ย คนก็บ่เป็นคนรูปหล่อนะคนที่หายอ้วนนะ เขาก็สิเงินว่าเอ๊ะผู้สาวมาย่างน้ำคนหลายปานนี้คือสิเป็นตอนซ้อนแท้ กอดสิบคนพร้อมกันนี่บ้า มันคือสิคักแท้นอเหรอขึ้นไปขึ้นมาว่าครับ เนี่ยโคศกกาตายครับบอกต่อหน้าเมียบอกชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้พี่น้องบ่ต้องห่วง ตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ครับ บ่ต้องอาศัยคนไปบอกสู่เมียฟังว่าโอปอเป็นจังซั่นโอปอเป็นจังซี่โคศกเป็นจังซั่นโคศกเป็นจังซี่ไปนำผู้นั้นไปนำผู้นี้บ่ต้องว่านี่บอกให้เมียฟังเลยครับ ของแท้แน่นอน บ่ต้องห่วงตัวนี้
พอแล้วก็มางานโซโล่เนี่ยเด้อ
<laughs> ขออนุญาตเรียนเชิญเด้อติ
อืม
เพิ่นซ้อมไว้ไว้แล้วล่ะอืม ซ้อมไว้ไว้แล้ว อืม เพิ่นก็ได้ ซ้อมไว้รับซ่องล่ะสร้างเป็นเนาะระวังเลขออกตัวกลับแน่ล่ะเฮ้อ ก็อยากหัวตาตะมันสิว่าได้ เนาะ ของน้อยหมู่นี้เป็นของเข้าใจกันครับ เมียเมียนี่สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆอย่าสุเพแตกหม่างคือน้ำถือข้าวเหนียวเพิ่นว่า อืม โบราณมันสอนไว้ดีดีเด้พี่น้อง ผัวกับเมียข้องหักข้องเฮือน เอ
ได้แน่
อย่ามกินข้าวให้ผัวแพงเจ้ากินก่อนได้สามคำแล้วจังจำนั่งหลาจังคอยกินย่ามนอนนั่น ให้ผัวแพงเจ้านอนก่อนให้นางนอนแนบข้างหัวนั่นให้ต่ำลงเพิ่นว่า เพิ่นสอนไว้นะ ซุมื้อนี้มันเลขออกตัวกลับได้ แต่ว่าเป็นไปได้บ่ล่ะว่าคนสิท่าผัวกินข้าวเนาะครับแต่กี้โบราณมันแม่นอยู่ เออย่ามนอนนอนต่ำกว่าผัวมันแม่นอยู่โบราณซุมื้อมันบ่แม่นได้
แม่น
หิวนอนก็ไปนอนโลดเด้แม่นบ่
อืม
อืมไผสิมาท่าอันกันอยู่นี่เนาะครับมันยุคใหม่แล้วยุคพัฒนาแล้ว แต่ว่าผู้ใดคล้องหักคล้องเฮือนโดยคำสอนโบราณนี่ก็ทำมาค้าขึ้น เออทำมาค้าขึ้นค้าขายง่ายมือซั่นตัวละพี่น้องเอ้ยเออ นี่แหละเพิ่นยังว่า ยามกินข้าวให้ผัวแพงเจ้ากินก่อน ได้สามคำแล้วจังจำนางลาจังคอยกิน ยามนอนนั่นให้ผัวแพงเจ้านอนก่อน ให้นางนอนแนบข้างหัวนั่นให้ต่ำลง ยามมื้อเช้าให้พันกีบคู่ยาแต่กี่คนไปเหตุการณ์เหตุงานนี่ สิแต่งยาแต่งหยังให้ได้ยานี่คือยาสูบยาพันนี่นะ ยามผัวไปผัวมาให้แต่งถงลงพร้อมแนวอยู่แนวกินเมื่อยการในเกิน เออ ยามวันศีลเจ้าก็อย่าสิละยามวันพระให้เจ้าอย่าเก็บดอกไม้มาไหว้ผัวตะกี้ เมียต้องเก็บดอกไม้มาไหว้ผัวเพราะว่าเขาเป็นสร้างเท่านาทำอยู่ทำกินหาอยู่หากินเฮาเป็นแม่บ้านอยู่เฮือนซื่อๆนะ เพิ่นให้เก็บดอกไม้มาบูชาแต่กี้มันเป็นจังซั่นเด้พี่น้อง อืม บ่มีได้ด่าบักห่าบักหงบักปอบฟ้อนอ้อมมึงบักพากตำมึงก็บ่มีได้แต่กี้เออเพิ่นบ่ได้บัญญัติขึ้นเด้พญาก็ได้ เนาะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้อง เว้าให้ฟังบ่แม่นให้บ่แม่นสอน เว้าให้ฟังหนึ่งเป็นความบันเทิงสองเออเว้าให้ฟังเพื่อให้ให้ฮู้บ่แม่นเป็นความฮู้ ให้ฮู้แต่เว้าเป็นหลักเป็นการมีสคริปต์สเคิร์ปเฮ็ดบ่เป็นครับ เออเพราะฉะนั้นให้พี่น้องค่อยๆติดตามรับชมทางช่อง YouTube ผมไป
ของห้างเหรอ
โฆษกวจีศิลป์ เออโฆษกวจีศิลป์เนาะครับ สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อันใดก็ได้
เจ๊พรบันเทิง
ถือว่าเป็น เป็นอรรถรส ความบันเทิง สร้างความสุขให้พี่น้องได้ฟังกันซะตัว ภาษาปากโฆษก มันก็บอกไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะเป็นแนวมึงคักแท้
เอานี่แหละจังว่าเอาเห็นหลักฐานชัดเจนไง เออ เขาก็ใส่มาให้เบิ่งเนาะเบิ่งทางหลังคือคือแท้สันดอก อืมบ่ต้องให้ผู้อื่นมาเว้าให้เมียฟังหยังวะ พร้อมสิเฮ็ดให้เมียเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ถามว่าพร้อมตายบ่กับจำเป็นแล้วลังเทื่อก็ได้เนาะครับ ตายบนอกดีกว่าตกน้ำตายตายบนอกดีกว่าตกน้ำตาย
อีหยังน่ะ
พี่น้องเอ๋ยเอียง
อีหยังน่ะ
ฮะ
อีหยังน่ะ
ของโพสต์เว้ย
เออนั่นล่ะ
อาคารนิติเวช
เนี่ยไปอีก
มันบ่เหมาะสมสำหรับข่อยดอก อย่ามาเว้า
เดี๋ยวเอากับเขากันเลย
ตายบนอก ดีกว่าตกน้ำตายพญามานว่าโอ้ยสมควรเราล่ำมวนได้พี่น้องพญาสมานหงสา ไปละครับบาดนี้พี่น้องสนุกเว้าละบาดนี้ สำหรับผู้สาวผู้แสบผู้บ่าวผู้แพ้ว เบิ่งอยู่กะอย่าถือหยังหลายเด้อผมก็บอกให้ม่วนไปซั่นล่ะ แต่คันได้มักกันอีหลีก็สิเอาอยู่ เออ ติดต่อเข้ามาได้ สิพาทำมาค้าขึ้นสิพาค้าพาขายพาหางพามีพาดีพาได้ พาเป็นเศรษฐีเร็วไว แต่ว่าก็เสี่ยงตายแน่ละวะ <laughs> เสี่ยงตายแน่ล่ะพี่น้อง แนวหมู่นี้ครับ ให้เข้าใจกัน ให้ตัวเป็นวันเถอะ ถ้าตัวบ่เป็นไปนำกันบ่ได้ได้ เนาะครับ อย่าสิไปเอาความซื่อสัตย์ปานนั้น อย่าสิไปอาศัยขึ้นสวรรค์ปานนั้นวันเถอะ อืออย่าเสียอาศัยเจ้าของขึ้นสวรรค์ปานนั้น อยู่นรกนี่มันจังม่วน บ่จักคณะกองยาวบ่จักเขียงเนื้อเขียงหนัง บ่จักหมอลำฝ่ายหญิงฝ่ายชายโอ้ยกองกันอยู่หั่นความม่วนเป๊ะเปิงปางงำเป๊ะเปิงปางไปแล้ว เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อพุ่นแล้วนรกเพราะว่า บ่หวังขึ้นดอกสวรรค์พี่น้องเอ้ยอยากลงนรกนี่แหละครับ มันจังม่วน พอได้ฟ้อนใส่กันพอหลงฟ้อนใส่กันนี่สัตตัว พี่น้องเอ้ย บ่ล่ะคือพ่อหมอลำกรเดชานิตอินเนาะ เพิ่นเพิ่นลำ กรว่า ทำเสือมังกรเมืองอุบลนี่ หมอลำเดชานิตอิน ลูกแม่จำเพ็ญจันเพ็ญนิตอินผมก็เกิดท่านอยู่เด้ หมอลำเดหมอลำจันเพ็ญนี่ก็เกิดท่าน เพิ่นตายตอนผมประมาณอายุสิบเอ็ด สิบสองปีนี่ล่ะ เออล่วงลับดับขัน หมอลำเดชาเพิ่นก็ตายวัง เจ็ดแปดปีนี่ตัวครับปีนี้หกสาม ปีห้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดนี่ล่ะ หมอลำก่อนเพิ่น โอมอุอะสัพพกถากรมีงอนมีงิงง่อยงิงหูคนอุบลราชธานี งามดีบัวบานตั้งแต่อดีตกาลหนองบัวลำพูวัดภูแถลงคำ บ้านหมอลำเดซ่าฝ่าเลียนเว้าทั้งรวยปันเอียนผิดถูกฟังเอา ลำมีเขามีเซิงบ่เป็นเงืองหางเอง หีได้งอนงอนหีได้งอนงอนเพราะอยากเต้นอยากโหน จนหิน เบี้ยวละวะ <laughs> หมอลำเดซ่า เว้าชัดบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวจะถือแบนได้ช่อง YouTube ผม โฆษกวจีศิลป์เนาะครับ กำลังเดินทางไปหากินข้าวได้บัดนี้ ครับคันบ่กินข้าวไว้บ่ได้มันสิหิวนั่นนะ เออต้องไปกินข้าวไว้ครับ อืม เป็นเบาหวานต้องดูแลเจ้าของ กินข้าวกินน้ำไว้บ่ให้มันสั่น กินไว้มันก็ปลอดภัย ได้พกค้อนเหลืองได้พกยาอมได้พี่น้อง โรคเบาหวานนี่ มันจะเป็นของเล่น อืม ได้พกค้อนเหลือง พกยาเบาหวาน นั่นเถอะมันหิวมันสั่นนี่ยำขวดขวดแล้วค้อนเหลืองนี่วะ เห็นว่าก็ได้ สุขสันต์เฮฮาปาร์ตี้ครับยามมื้อเช้า พี่น้องบ้านเฮา